หลายๆคนวันนี้ค่ะเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องของบัญชีและภาษีมันคือเรื่องเดียวกัน และหลายๆครั้งอะค่ะที่ลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะก็คิดว่าวันนี้อะค่ะตัวเองอะแสวงหากำไรมาแล้วใช่ไหมแต่เรื่องของบัญชีภาษีเนี่ยก็แบบว่าเอ้ยฝากให้คนทำบัญชีให้สำนักงานบัญชีช่วยจัดการให้แต่ขอไปโฟกัสที่การแสวงหากำไรเท่านั้นแต่พอเราไม่รู้อะค่ะมันก็เลยไม่ได้นำสิ่งนั้นมาใช้อะเหมือนที่ผ่านมาค่ะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่อะค่ะรัฐเองเขาออกมาตรการให้คนนะคะที่เป็นทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลแล้วปรากฏว่ามีพนักงานนะคะที่อยู่ในระบบประกันสังคมเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะถ้าบริษัทมีการจ้างงานใช่ไหมคะแล้วไม่มีการลดพนักงานอะไรเงี้ยเขาสามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ถึงสามเท่าสมมุติวันนี้จ่ายเงินเดือนสักหนึ่งล้านแต่รัฐให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีช่วงนั้นนะคะแทนที่คุณจ่ายไปหนึ่งล้านแต่คุณสามารถเอามาใช้ได้ถึงสามล้านแต่พอหลายๆกิจการที่มา private consult กับอาจารย์นะคะแล้วบางเจอตัวบอกว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลยคนทำบัญชีไม่ได้บอกเลยสำนักงานบัญชีไม่ได้บอกเลยอะ่ะคือแทนที่เราจะมีค่าใช้จ่ายเป็นหลักล้านอยู่ตรงนั้นน่ะบางคนทิ้งอะค่ะทิ้งเงินกันเป็นเป็นหลักสิบล้านเพราะเรื่องของบัญชีกับเรื่องของภาษีมันแตกต่างกันนะคะคนรู้บัญชีแต่ถ้าไม่ได้รู้ช่องของกฎหมายภาษีก็ทำให้นักธุรกิจอะค่ะที่เป็นเจ้าของกิจการทิ้งเงินไปหนักมากหรืออย่างเช่นนะคะบางครั้งอะค่ะเจ้าของกิจการพอทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลนะคะสมมุติวันนี้เราเองอะค่ะจะเอานิติบุคคลไปยื่นกู้กับธนาคารมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ธนาคารจะปล่อยเงินกู้ให้กับนิติบุคคลเลยซึ่งนี่จากเคสของลูกศิษย์อะค่ะก็ไปกู้น้องกู้ส่วนบุคคลมาเป็นหลักสิบล้านเลยนะแล้วเชื่อไหมคะสิบล้านตรงนี้ก็จะมีดอกเบี้ยที่ต้องเสียภาษีให้กับทางธนาคารแต่ไม่เคยได้นำเรื่องของดอกเบี้ยตรงนี้ค่ะมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้เลยเพราะไม่ได้รู้เทคนิคที่จะนำมาใช้และหลายครั้งที่เราเองค่ะเราก็อยากจะใช้เรื่องพวกนี้แต่ถ้าเรารู้เคล็ดลับอะค่ะว่าทำยังไงถ้าวันนี้คุณต้องไปกู้ธนาคารในนามของบุคคลแล้วคุณนะคะจะเอามันนะคะเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆพวกนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการนิติบุคคลคุณได้อะค่ะอาจารย์ได้เอามาเขียนนะคะวิธีการเทคนิคอะค่ะที่คุณเอาไปทำตามคุณก็สามารถทำให้กิจการนิติบุคคลของคุณอะเป็นคนจ่ายดอกเบี้ยให้แทนได้อย่างเงี้ยค่ะก็มีเทคนิคให้ไว้นะคะในหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านแค่ความลับข้อนี้ค่ะที่คุณเอาไปทำนะคะสรรพากรก็จะยอมรับและมันจะทำให้คุณนะคะสามารถนะคะที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณหนังสือหลักร้อยที่ช่วยคุณเซฟภาษีหลักล้านมีอยู่จริงเพราะเขียนจากใจให้เพราะรักจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่าสิบเจ็ดปีค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ